เฮ็ดแตกไม่เห็นดิ
เตี้ยโอ้โหต้องเยี่ยมพี่น้องเลย เอาลาบกับตุ่มนะปูเอ้ย อ้าวตก เพิ่งเข่าสามสิบบาทพี่น้อง กินเบิร์ดหนึ่งก็ไปเล่นวัดต้นละ ตัวนี้โอ้ยหล่นบนเอาเฮียตะพุตะพื้อบัดนี้ เอาสวัสดีครับผมพี่น้องครับผมพ่อกับสุริโยภูธรอีสานอินดี้นะครับมื้อนี้อยู่กับ ดาบเอ็มพี่น้องมื้อนี้จอดรถกินเขาครับผมนะครับสิไปกินอยู่เถียงนาพุ่นครับ บรรยากาศ มื้อนี้เตรียม ถ้วยกับซ้อนมาจากบ้านพี่น้อง นะครับ อ่ามื้อนี้เมนูนะครับ ลาบกับต้มพี่น้องลาบขมๆนะครับ มื้อนี้อยู่กับดาบเอ็มครับผมกับคนส่งไก่คือเก่าแล้วครับมื้อนี้อยู่ แถวหนองหานครับผม สิยังไปกินอยู่ไอ้เถียงนาหม่องกันนะครับบรรยากาศเห็นเป้าหมายแล้วครับผมบรรยากาศดีกว่าครับเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันเศร้าครับผม ลุ่มวีวีจังหน่อย เบิ่งบรรยากาศผลเกี่ยวเขาแล้วไหมพี่น้อง เบิ่งหมองทางยางไปกินเขาเนี่ย โอ้ยมักแบบนี้นะครับมักแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ อ่าเริ่มเกี่ยวเขาเบิดแล้วครับ นี่เพิ่นเกี่ยวเขาเบิดแล้ว มันนี้ล่มนี่พี่น้อง พุ่น รถจอดที่พุ่นครับผมนะครับพากันยางลงมา เถียงหน้านี่โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้อง เถียงหน้าใต้ต้นมะขาม โอ้หอมกินเขาเพิ่นเกี่ยวเขาอ่อนทุ่งกันสิแล้วแต่หมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง ถือกินต่อเฟี้ยงเนาะดับ โอ้คักอีหลีว่ะ นี่ครับผมมื้อนี้เป้าหมายพี่น้อง นะครับเถียงหน้าใต้หุ่มมะขามพี่น้อง โอ้มีหอดกองไฟ โอ้ บรรยากาศดีหลีพี่น้องเมืองบรรยากาศครับผมนะครับ อ่าอยู่ หนองหานพี่น้องมื้อนี้นะครับ ลงของเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ ก็เลยซื้อแนวกิน มากินอยู่เถียงนานะครับผม
นี่หยดกันเลย
โอ้ต้นมะขาม หาหยอดกระเดากินกับลาบอ่ะ พุ่นแล้วอยู่ในป่าพุ่นแล้ว
โอ้ยบ่ได้เห็นยัง
โอ้ นี่โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้อง นะครับ เกี่ยวเขาไหมมือนี้แนวกินนะครับผม มีอย่างแน่ดับ
ลาบต้ม
ลาบกับต้ม
เท่านั้นตัว
นี่ถ้วยพี่น้อง เตรียมมาพร้อมเลยเตรียมมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับพันออกมาตั้งแต่อ่า ตีสี่นะครับ
เป็นลืมมันเป็นลืม
นี่ข้าวเหนียวพี่น้องสามสิบบาทนะครับ ต้ม เทต้ม นี่บอก อันนี้ต้มขมๆนะครับ ถุงละหกสิบบาทขาประจำพี่น้อง อันนี้ลาบครับผมนะครับ ลาบสุก พูดลาบดิบ ผักเด้ผักนี่ผักเนี่ย
ปลูกแกงแบบเนี้ยตัว
นี่ ผักแดงเสียบักทั่วขนาดพี่น้อง
เครื่องเล่น
พูดแล้วถ้วยเตรียมพร้อมพี่น้องโอ้ยเตรียมแต่เมื่อคืนนี่ดิ
เครื่องมา
ใช่ไหมเอาพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง นะครับมื้อนี้กับลาบเพิ่น พักเพิ่นน่ะ
มีผักข้างเคียง
พักยังก่อน
ผักข้างเคียง
ผมคือว่าผักกลางเที่ยง
ข้างเคียงลาบนะ
โอเคโอ้วางสั้นเดนี่
ผักข้างเคียงนะ
โอ้ยบรรยากาศไหม เอาแกลาบกูดู
จัดสถานที่ดีๆก่อน
มันสิเดี้ยงบ่ละถ้วยอ่ะ
บ่เที่ยงหรอก
โอเค
ไป
โอ้ ขอขอบคุณการเดินทางนะครับผมน้ำนะครับน้ำดื่ม แปดแปดช็อปนะครับของเกสมครับผมนะครับ สนับสนุนการเครื่องดื่มนะครับ แต่เสียงเดียวคนบอกเอาแก้วให้วะเนาะ ต้องเขาสามสิบบาทพี่น้อง กินเบิร์ดหนึ่งก็ไปเล่นวัดต้นละ โอ้จังหมักสังยี่หลีวะนี่ บรรยากาศดีพี่น้อง ลมวิววิวครับผม ตอนนี้จังโมงมาประมาณ เก้าโมงสิบโมงนี่เนาะ นี่ลาบพี่น้อง โอ้ย นะครับเอาต้มได้บ่นี่ สลัดต้มห้อง แต่เสียงเดียวคนบ่แก้วให้วะเนาะเพิ่นลืมบ่ว่าเพิ่นเฝ้าบ่วะ
ลืม เราเข้ากระเด็นที่ถามนี้
ว่าต้ม น้ำคือหลายเด้
อืมเป็นน้ำอยู่
โอ้หอมโอ้หอม ผมอำลำนี่ต้มพี่น้อง
โอ้น้ำไหลโอ้โหผู้บ่าว
มากอกรถ โอ้เฮียหล่นปอบนี่โอ้ยหล่นบนเอาเฮียตะพุตะเพื่อบัดนี้
โอ้น้ำไหลโอ้ที่
โอ้ ตัวกะแข้ง
ให้เขาให้
โอ้ยเอาใส่ซิมอันเบิ่งกันนะซิมลาบเบิ่งกันนะผมบ่ เฮ้ยปั้นเขาให้น้ำปูเนี่ย นี่ตั้งไว้ทั้งเสานี่ นะครับพอผมไปกินข้าวตรงไหนนะครับสิปั้นข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางน้ำปูนะครับผมมื้อนี้ได้ลาบมากินพี่น้อง
ฮ้อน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 
เดี๋ยวคุยให้เล่า ตั้งไว้ให้เล่าเลย สิซิมสิให้โอ้
บ่
เอาปูเอ้ยกินข้าวเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าไม่น้อยเท่าไรนี่ก็ได้ นี่อันนี้ว่างให้ปูนะครับ
ตักลาบตักดมไปแล้วนะ
อืมตักตุ่มไปแล้วน้ำเตะ
อืม
ว่าสิบ่ฮ้อนบ่ล่ะ
มันก็สิเป้ากินอยู่ที่
เออเราตอนไหนก็เอาลวดเรียกอะไรเนี่ยแล้วกินได้คือเก่าหั่นล่ะ เอาลาบกับตุ่มนะปูเอ้ย อ้าวตกเหง
อ่า
เออเออเอาโอ้ซิมมึงเอาเฮาซิมบ่นี่ ซิมลาบมึงนะโอเคบ่ ซิมตุ่มกันเด้ ขมบ่
ผมอยู่ใช่ได้
ใช่ได้ลาบได้บ่นี่ ซิมลาบมึงกันนะ โอเคบ่ลาบ เอาพี่น้องมากินข้าวแล้วครับผมบ่นี่ กินข้าวน้ำกันพี่น้องอยู่ หนองหานครับผมเอ๊ะซิมตุ่มกัน ตั้งเสียงเดี๋ยวเราบอกแก้วให้เนาะ อือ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 
ผม
เขาก็ฮ้อนเลยวะ อืมลาบไหม โอ้ยเราบอกแก้วให้วะเนาะ มันเจ้าฮ้อนเราก็เด็ดเป้าเลย
เฮ็ดแตกบ่เห็นดี
เตี้ย โอ้ โห ต้องยำพี่น้องเลย แสบข้างเนาะ โอ้บรรยากาศดีเลยครับผมนะครับฟิลแบบว่าบรรยากาศคือยังแบบว่าเฮามาเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเราเรามาเซามีแห้งกินข้าวนะครับ ยังอยู่บ้านเฮาเลยพี่น้องฟิลบรรยากาศแบบนั้นนะครับผมตอนนี้ก็ล่มพ่อวีวีนี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นะครับคุณน่ะล่ม โอ้ยนะครับ บรรยากาศดีหลีพี่น้องนะครับนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามพี่น้องจะเป็นเถียงนานะครับผม ฟิลบรรยากาศนะครับแบบว่าคือยังเฮามาเกี่ยวข้าวดำนาจังซี่พี่น้องแล้วก็ขึ้นมากินข้าวอยู่เทิงเถียงนานะครับ โอ้มีความสุขอีหลีกินข้าวแซ่บอีหลีมื้อนี้ บรรยากาศดีเนาะดาบแม่นบ่ โอ้ มื้อนี้จนได้ตุ้ยบัดนี้ บ่ล่ะ ข้าวติดมือติ เออ กินเบิดบ่นี่ลาบนี่ พากันออกมาตั้งแต่ วันตีสี่นะครับผมนะครับเตรียมถ้วยกับช้อนนะครับมาตั้งใจว่ามื้อนี้สิมากินลาบนะครับลาบขมๆ ก็ได้กินอีหลีพี่น้องแซ่บบักคัก กับบรรยากาศครับผมนะครับ บรรยากาศดีๆลมวิวๆพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เอ่อประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงนี่นะครับ นะครับยังลมอยู่พี่น้อง เขาเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวเริ่มหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เอาขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เขามาติดตามนะครับแล้วเขามารับชมนะครับผมนะครับช่วงนี้อาจผมสิบ่ได้ลงคลิปลงหยังปานใดเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเฮ็ดงานครับผมนะครับขับรถส่งไกลนี่ล่ะพี่น้อง นะครับว่างก็สิถ่ายนะครับ มีสุดลาคำสุดท้าย สุดยอดอีหลีว่ะ อ่ำเอ้ยเอาขอบคุณทุกท่านครับผม